สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะทุกคน มื้อนี้อากาศค่อนข้างสิหนาวคือเก่านั่นล่ะค่ะ ติดลบ 6 องศา แม่ดาตื่นเช้าขึ้นมาก็เลยไปปลุกลูกชาย มื้อนี้น้องเทโอตื่นสายค่ะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เพิ่นแล้ว ก็เลยบอกว่า เทโอไปซอยแม่หยิบนมในตู้เย็นให้แหน่ เบิ่งค่ะว่าน้องเทโอสิเฮ็ดจั่งใด
ได้นมแล้วก็ไปกินอาหารเช้ากันไป
ได้นมมาอยู่ค่ะ แต่ว่าหั้งบ่ถึงโต๊ะกินข้าวจักเทื่อ เพราะว่ามีกระเป๋าเดินทางอยู่ข้างๆ เด้ค่ะ ตอนนี้กำลังติดเล่นกระเป๋าเดินทางค่ะ
โอ้ จะเอากล่องนมใส่กระเป๋า โอ้ โอ้ เอากล่องนมใส่กระเป๋า โอเค อ๋อ ความคิดเด็กน้อยเนาะนี่เนาะ ไปไป หาเดือนม โอ้ย บอกบายบายนมว่าซั่น
ถ้าเป็นเช้าวันจันทร์ยามใดสิเป็นจั่งซี้เกือบทุกอาทิตย์เลยค่ะ เพราะว่าตื่นสายแหน่ กว่าสิเฮ็ดหยังได้ ลาวก็สิพิธีรีตองอยู่หั้นล่ะค่ะ นี่บ่เนาะค่ะ บ่แม่นแค่เป็นแค่เด็กน้อย ผู้ใหญ่เฮาก็เป็นคือกัน คันเช้าวันจันทร์ขึ้นมายามใด รู้สึกว่าเป็นขี้คร้านขี้คร้านค่ะ อิหยังก็บ่อยากเฮ็ด นี่ล่ะค่ะ เช้าวันจันทร์ของน้องเทโอ กินข้าวกินน้ำ แต่งตัวแปรงฟันให้ลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้แม่ดาสิพาน้องไปส่งศูนย์เด็กเล็ก หิมะตกมาปล่อยๆ ค่ะ
ไปแล้ว บ๊ายบายเทโอ
ส่งลูกแล้วแล้ว แม่ดาก็สิแวะร้านค้าค่ะ ซื้อกับข้าว ซื้อนมขนมปังไว้ให้ลูกชายกับพ่อบ้าน เพราะว่าร้านค้านี่ก็อยู่ทางผ่านก่อนสิเข้าบ้านค่ะ ก็สิซื้อกับข้าวเข้าบ้านเลยค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ต้องเสียเวลาออกมาหลายเทื่อค่ะ บ่ายมาก็สิไปเฮ็ดกับข้าวถ่าพ่อบ้านกับลูกชายค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดสปาเกตตีกับเนื้อซอสค่ะ ต้มเส้นเสร็จแล้วสิหันมาผัดซอสค่ะ บาดลืมซื้อซอสค่ะ ก็เลยจำเป็นต้องโทรบอกพ่อบ้านแวะซื้อให้แหน่ พ่อบ้านก็แวะซื้อให้ รับลูกชายกลับบ้านพร้อมกันค่ะ แม่ดาก็เลยสิมาผัดเนื้อซอสให้ แต่ก็มีกุ๊กมือเอกนี่ล่ะค่ะมาซอย พ่อบ้านได้ซอสเป็นชนิดสำเร็จแบบขวดมาค่ะ ปกติแม่ดาสิใช้แบบผง แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ก็ใช้แบบนี้ไปก่อน เพราะว่าก็บ่อยากออกไปซื้อหลายรอบ แม่ดาก็สิผัดเนื้อให้สุกก่อนค่ะ จากนั้นก็สิเติมน้ำซอสลงไป แต่รสชาติเป็นจั่งใดนั้นก็แล้วแต่ผู้กินเนาะค่ะ
ผักลูก
เพราะว่าแม่ดาก็มีหน้าที่เฮ็ดให้ซื่อๆ อันนี้ก็แล้วแต่พ่อบ้านกับลูกชายล่ะค่ะ ว่าสิแซ่บรึบ่แซ่บ
ดี
จากนั้นก็สิผัดซอสให้เข้ากันค่ะ อันนี้ก็ใช้เวลาบ่โดนดอกค่ะเพราะว่าเราผัดเนื้อสุกแล้ว
เดี๋ยวมันระวังกระโดดกระเด็นใส่นะนั่นน่ะ
ก็เพียงแค่ผัดซอสให้ผสมกัน ให้เข้าน้ำเข้าเนื้อดีๆค่ะ จากนั้นก็ตักเสิร์ฟเลยค่ะ แล้วแล้ว ตอนนี้ก็กำลังลุ้นค่ะว่ารสชาติสิเป็นแบบใด แต่ว่าเบิ่งจากหน้าตาแล้วก็เป็นตาแซ่บอยู่เดะค่ะ กลิ่นก็หอม ส่วนของแม่ดาน่ะบ่ค่ะ มื้อนี้ได้น้ำเงี้ยว อันนี้ก็เป็นน้ำเงี้ยวที่แม่เป็ดเพิ่นเฮ็ดมาให้ เพิ่นเฮ็ดมาหลายค่ะ แม่ดาก็เลยแบ่งแช่แข็งไว้ มื้อนี้อยากกินค่ะ ก็เลยออกมาอุ่นกิน รสชาติน่ะบ่ค่ะ แซ่บคือเก่าค่ะ มื้อนี้ก็เป็นเมนูเส้นที่ว่าแซ่บทั้งไทยทั้งเทศค่ะ เบิ่งจากสถานการณ์แล้วลูกชายข้อยสิกินหลายกว่าอาบ บ่แม่น สิอาบหลายกว่ากินค่ะ เบิ่งเปื้อนไปเบิดนำหน้านำตา กินยามใดเป็นยามนั้นค่ะ กินอาหารเย็นเสร็จแล้วก็ถึงเวลาย่อยอาหารค่ะ โดยที่การพาลูกเล่นหรือลูกพาเล่นนี่ล่ะค่ะ ก็เบิ่งบ่ออกคือกันว่าไผพากันเล่น สำหรับมื้อนี้แม่ดาและครอบครัวก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ